สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้มาพบกับช่องแม่หมูพาโชคค่ะค่ะมื้อนี้เนาะ แม่หมูก็ได้มาอยู่ที่บ้านของแม่เพชรเนาะค่ะเพื่อจะมาตามแนวทางเลขลาวพัฒนาของแม่เพชรเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแม่เพชรก็ให้แตกบนแตกล่างเนาะค่ะค่ะงวดนี้เฮาก็มาเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะว่าแม่เพชรสิให้แนวทางของลาวพัฒนาเป็นตัวใดเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 25 พฤษภาคม พศ 2565 เนาะค่ะ มาเบิ่งมาชมไปนำแม่หมูเด้อค่ะ ว่าแม่เพชรสิให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาน้ำกันเนาะแม่
เบิ่งแนวทางเล่ามันสิเข้าว่า
ครับ
มื้อวันพุธ
ค่ะ
จะแตกอีกบ่
แต่จันทร์ฮอดศุกร์นั่นบ่พลาดเลย
ครับ
ค่ะ
เออบ่พลาดจักมื้อมื้อบาดเบิดจันทร์อีกก็ยังเข้าแตกสามตัว
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันคันที่จริงคันหมู่เจ้ามาวันจันทร์มื้อเลขไงออกเนาะ
ครับ
7803แตกสี่ตัว
ครับ
ค่ะ
สูตรนี้ได้นี่เออ
อ่า
ค่ะ
เอาวันพุธที่ผ่านมาครับแม่
วันพุธที่ผ่านมา
ครับ
วันพุธที่ผ่านมา อันนี้
นี่วันจันทร์วันจันทร์
วันศุกร์ค่ะ
เอา วันจันทร์
วันศุกร์
ครับ
วันศุกร์เสียข่อย
ครับวันศุกร์
เออวันพุธที่สองนั่นข่อยบ่ตัดออกเพราะว่ามันบ่มี
ครับ
มันบ่เข้า
ค่ะ
มันบ่เข้าเลยเออแต่มันก็เกี่ยวกับ194เลขล่าง61ที่เจ้ามาเอา
ครับแม่
ค่ะ
เออ
อันนี้วันศุกร์
อันนี้วันจันทร์กับวันศุกร์
ครับผมและกับวันจันทร์
บัดนี้วันจันทร์เมื่อวานนี้
คือเมื่อวานเนาะครับเนาะ
จ้าจ้าเมื่อวานนี้
ครับ แตกทั้ง90มาแม่
มีเท่านี้ชุดนี่
ครับผม
เออข่อยโค้งให้ช่วงโค้งสุดท้ายก็เจ้า
อืม ครับผม
สามชุดนี่โค้งสุดท้าย
ครับ อืม อ่า
<laughs> โค้งสุดท้าย
ครับเอาแหละของวันพุธ
ค่ะสุดท้ายค่ะ
เนาะแม่เนาะ
ของวันพุธ
วันพุธครับ
ของวันพุธมื้ออื่น
อ่า
ค่ะ
จ้า
ครับชุดซีโต
นี่ล่ะชุดสี่ตัวมีเท่านี้ล่ะข่อยจัดไว้แล้ว
ครับซีโตมี2308
จ้า
4223
ค่ะ
2213
ค่ะค่ะ
ครับชุดซีโตจะได้3ชุดนะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับเอาเดี๋ยวให้แม่เพชรเพิ่นครับ
ที่เด็ดตัวเดียวนั่นเด็ดตัวนี้นี่คือเด็ดตัวเดียวนี่
เด็ดตัวเดียว ครับ
สูตรเด็ดตัวเดียวมื้อวานนี่1209 เมื่อนั้น9001มันก็ออก 01 เมื่อนั้น7803เข้าสี่ตัวสูตรเด็ดตัวเดียว
ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าสามมื้อถือกอยู่นี่มื้อที่สี่สิถือกว่านี่
อืม ครับ
ค่ะ
อ่าเอาเดี๋ยวให้แม่เพชรคัดสองตัวให้นํครับท่านผู้ชมแล้วก็วิ่งรูดตัวไหนแม่เพชรเพิ่นจะ
จ้าสิกำลังใช้ไฟกันนะมอง
เน้นให้รูดตัวไหน นะครับท่านผู้ชมครับ
ฉันเฮ็ดไว้
นี่เจ้าเฮ็ดไว้
เออนี่เดี๋ยวงอกงอแงกอยู่นี่นี่เด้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 
ครับ
ค่ะ มาเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ
เออเห็นแล้ว มันจะเป็นอันเลขวิ่งเลขรูดนั่นมันจะเป็นสองเด่นสอง บ่ผิดจักเทีย
ค่ะ
ครับ
เด่นสองรองแปดนี่
ครับ
เออเด่นสองรองแปด
ค่ะ
จักสิแม่นบ่แม่นเนาะเฮาก็ตามเฮาอันนั้น
ลาวพัฒนาครับ
อันเก่งมาก ผู้เฮ็ดเลขอยากให้ถือ อยากให้ถือเด้ มีแต่อยากให้คนถืออยากได้
สวัสดีครับ
ให้พี่น้องได้ป้องปลายได้เงินได้คำ
ค่ะ มาเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะแม่เพชรกำลังสิแยกให้
ไปซื้อ ลาวพัฒนา
ครับแม่เพชรลาวพัฒนาแม่
เนาะค่ะ
อ๋อต้องแยกเนาะ
เพชร
ค่ะ
ลาวพัฒนาแม่เพชร
ลาวพัฒนาแม่เพชรค่ะ
ค่ะ
เด่น เด่น2 3 0 8
ครับ
4 2 2 3
ค่ะ
2นี่2 2 1 3
ครับ
นี่สุดข่อยสิตัดเขามาใส่กัน
ครับแม่
ค่ะ
สุดเด่นสุดเก่งอันนี้
ครับ
202อยู่นี่อัน09อยู่นี่
ครับ
นี่คือนี่แถวนี่มันจะบ่ออกจักเทียแต่มันเป็นชุดมันก็เลยบ่อันนั้น
ครับ
ค่ะ
เขาก็เลยตัดสองชุดนี่มาเฮี้ยงอันนี้ก็เลยเป็นชุดกันนะแต่ว่ามันก็ถิ่มบ่ได้นะ
ครับเป็น
เป็นตัวกัน
เออค่ะ
ตัวกัน
ค่ะ
นี่แหละมันเป็นตัวกัน
อืม
ครับ
มันเป็นตัวกันเฉยๆสองตัวกะ
เอา สองตัว
ว่ามันจะเป็นจังซี่นะคะ
ครับ
308 เลขล่าง23
ครับ
อ
ครับ
มันจะเป็นจังซี่
ืม
อ่าครับผม
223 223 223เลขล่าง42
สี่สอง
ครับ
บาทอันบาทก็213 213เลขล่าง22
ครับ
213เลขล่าง22
สองสองยังไม่อีกว่าแม่เพชร
ค่ะ
บ่ฮู้มันเป็นจังซี่ค่ะหมดล่ะ
<laughs> ครับเอา
อืม
จบหมดแล้ว
วิ่งลูดตัวไหนครับสายลูด
วิ่งรูดสายรูดนี่คือ
ครับ
สายรูด รูดสิสองนี่
ค่ะ
ครับลูดที่สอง
อืม ตัวที่สอง
สองรูดที่สอง
แม่เพชรฟันที่สอง
รองแปดค่ะ
ครับสองร่องแปด
อืม
แต่มันก็มาอีกตัวหนึ่งอยู่สามอยู่แต่ว่ากะเขียนไว้ซื้อเพราะมันจะมาน้ำกัน
ครับ
ค่ะ
เออมันจะมาน้ำกันคือเมื่อนั้นสิเว้าสู่ฟัง
ค่ะ
ข่อยก็วิ่งหนึ่งรองสี่อีกตัวหนึ่งเก้าเด้
ค่ะ
ครับ
เออสูตรมันใส่ละไพ่นี่ที่เจ้ามาน้ำอันเอานั่นมันก็เลยเอาตัวนี้ก็ตัวนี้วิ่งหนึ่งรองสี่บาทอีกตัวหนึ่งเก้าอ่ะนะ
ครับ อ่า ครับ
บาทนี่มือวันศุกร์มันได้0012นี่มันก็เข้ากันหมด
ค่ะ
บาทมือว่านมันได้แค่229เออ
ครับ ครับ
บาทนี้มือนี่บาทได้238
ค่ะ
ครับ
เออ
อ่าเอา
คนเลยว่าตัวนี้
ฟันไปเลยแม่เพชร
มันต้องถูกตัดออกเลขบักเลขสามก็ถูกตัดแต่ว่ามันอาจจะเข้ามากันแล้วแต่
ครับ อืม
ค่ะ
ฟันให้เพิ่นเลยแม่เพชรเพราะว่าถ้าหลุดมันจะหลายโตคือ
ฟันสองนี่ฟันสองค่ะฟันเน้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 น
ฟันที่สองเรียนที่สอง ครับ
เน้นสอง
ครับ
เน้นสองบ่พลาดจักเทียนนะแต่ว่าตัวนี้ก็เข้าก็บ่ทันพลาดจักเทียเด้
ครับผม คือว่าลูดนี่
ค่ะ
เออ
เด่นสองลูดเด่นสองร่องแปด
ค่ะ ค่ะเด่นสองรองแปด
อ่าเอาสามนี่สามนี่
มันจะมาสองกับแปดกับสาม
ครับ
เลขมาสามตัว
อืม
ค่ะนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
เออค่ะจักสิว่าจักได้มันก็ตัดออกบ่ได้แต่มันก็มาซื่อๆ
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
ก็เกิดมันออก308เลขล่าง23มันก็เข้าหมด
ครับ
แม่นค่ะ
จักสิว่าจั่งใดล่ะ
อืมอืม
ค่ะ
เออ เจ้าสิว่างใดสันนี่0012ก็มาทั้งหนึ่งทั้งสอง
ครับ ครับ
ค่ะ
229มันก็มาเหมือนมาเนี่ยก็เฮ็ดแล้วมันไปได้ทั้งสองทั้งสามทั้งแปด
ครับ
อืม ค่ะ แนวทาง ลาวพัฒนาของแม่เพชรเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ.
มันจะมีเท่าละสามสุดเท่านี้ล่ะ
2565เนาะค่ะแม่เพชร ค่ะ แม่เพชรเพิ่นก็เด่นมาให้3ชุดเนาะค่ะ3ชุดก็มี2308เนาะค่ะ เด่นที่2308เนาะค่ะแล้วก็
ปกตินะเท่านี้สก็จะเว้าสู่ฟัง
4223เนาะค่ะ แล้วก็
ข่อยสิปล่อยแต่สีนี่เด้นี่
2213เนาะค่ะ เป็นตัวกันเนาะค่ะ
สูตรมันนั่นเบิ่ง
แล้วก็ 3 ตัวเนาะค่ะก็มี 308
นี่มันจะมีแต่จังซี่เป็นโคมเป็นโคมเป็นโคมไป
223 231 เนาะค่ะแล้วก็ 23 42 แล้วก็ 22 เนาะค่ะ
บาดนี้พ่อข่อยเห็นเลขมันออก03เด้ข่อยเลยได้มาเฮ็ดสูตรนี้ใส่สูตรนี้ใส่
ค่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะก็มี
คันเลขบ่ออกตัวนี้ข่อยสิเฮ็ดแต่สองนี้
เด่นที่ 2 เนาะค่ะ
ข่อยสิไปโลด
ร่อง 8แล้วก็3เป็นตัวกันเนาะค่ะ เน้นที่2เนาะค่ะเนาะค่ะแม่เพชรแล้วสิมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะเนี่ยค่ะ ของ
โองสุดท้ายมันหมดแล้วมันหมดเท่านี้
ค่ะ บ่ได้ให้โค้งสุดท้ายอีกแล้วแม่นบ่ค่ะลาวนี่ค่ะ
จ้ะบ่มีบ่มีหมดเหรอ
คือว่าชุดเดียวคือจบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
มีแต่ข่อยสิคิดอีกว่ามันสิเป็นจังใดจังว่ากันใหม่
ค่ะ
เพราะว่าข่อยก็คิดฟ้าวๆมื้อนี้ข่อยก็คิดฟ้าวๆ
โอ้ ค่ะ
ข่อยก็มาแต่สว่างเมื่อยๆอาจจะมีคันบ่มีก็หมดเท่านี้
แต่ว่าอาจจะมี โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับ
นี่แหละ
คลิปนี้นะคะ
กระเด็นสองรองแปดนั่นล่ะ
ค่ะแม่หมูก็ขอบคุณแม่เพชรเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ค่ะแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะ
เอาโอนมาให้กันนี่ล่ะบอกคลิปนี้ล่ะเอา
ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเนาะค่ะในวัน พุธที่25นี้เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดี